สวัสดีค่ะ ปันสุข Channel เอามาให้ชมอีกแล้วนะคะ ผืนนี้งานสามตะกอค่ะ มีหน้านาง หน้านางเขาสวยมากเลยผืนนี้ เชิงบนเชิงล่างนะคะ งานสวย เป็นงานไหมบ้านผ้ามีน้ำหนักค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้ว อ่าดูใกล้ๆค่ะ ผืนนี้เป็นงานโทนแดงนะคะ สีจริงจะอ่าอ่อนกว่านี้นิดนึง แตกต่างนิดนึงค่ะ เพราะว่าด้วยแสงด้วยอะไรหลายอย่างถ่ายยาก แต่ว่างานสวยค่ะงานจริง ผืนนี้เอ็มให้ราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ดูงานใกล้ๆค่ะ มัดลายได้สวยนะคะผืนนี้ งานมาราคาเบาๆ สนใจทักเอ็มมาได้เลย สามตะกอนะคะ หน้านางก็สวยค่ะ ดูหน้านางค่ะใครชอบก็ทักเลยค่ะ ชอบไม่ชอบมาดูกันได้ค่ะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร ฝากช่องด้วยค่ะ มีสองผืนนะคะ ผืนที่สองค่ะ วันนี้ลายทางด่วน ตัวนี้เป็นฟ้าเทานะคะ สามตะกอฟ้าเทา ใครตามหาฟ้าเทา สีกำลังสวยเลย อาบน้ำยาแล้วค่ะ เชิงล่างก็สวยค่ะราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ผืนนี้ ฟ้าเทา ใครชอบทักได้เลยค่ะ ไม่ชอบก็เข้ามาดูได้นะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน มาชมมาติดตามหน่อยค่ะ ช่องเล็กๆ ปูเสื่อขายกันเลยวันนี้ งานอาบน้ำยาแล้วค่ะ สามตะกอนะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรค่ะ เย็บริมเรียบร้อยค่ะ ทุกผืนเอ็มเย็บริมให้เรียบร้อยขอบคุณพี่ๆที่อุดหนุนแม่ๆที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ